สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 893 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะ พี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะEP 893 นะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นจอบพ่อปไหลมีโค้ดกรรมการนะคะพี่ เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลค่ะ มีการตอกโค้ดกรรมการนะคะพี่จ๋า หมายเลข 1 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่ 600 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 ค่ะพี่จ๋า อุดกิ่งนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข 2 ค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋า ใต้ฐานมีโค้ดนะคะพี่อุดกิ่งพร้อมเลี่ยมหมายเลข 2 ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นรูปหล่อพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ขี้ตาหมายเลข 3 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่หมายเลขที่ 3 600 บาทค่ะ หมายเลข 4 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะพี่ มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมเดิมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่เป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ หมายเลขที่4 700 บาทค่ะ หมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปี08ค่ะพี่จ๋า พร้อมการเลี่ยมเก่านะคะพี่เนื้อด้านในนี่มองแทบไม่เห็นเลยค่ะพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เลี่ยมโบราณไว้เลี่ยมเก่าไว้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานค่ะ เนื้อหาด้านหลังพอมองชัดค่ะพี่จ๋าด้านหน้าไม่เห็นเลยค่ะพี่ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ นี่นะคะพี่หมายเลขที่5แบ่งปัน800 บาทค่ะ หมายเลขที่6เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเตารีดหมายเลข6ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่6 600 บาทค่ะหมายเลข7เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03ค่ะพี่ พ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี2503เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่7นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข7หลวงพ่อแดง700 บาทค่ะหมายเลข8เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเจิมนะคะพี่จ๋าวัดหอยลากค่ะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋า ปิดตาหลวงพ่อเจิมวัดหอยลากค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หลวงพ่อเจิมวัดหอยลากพระปิดตาแบ่งปันอยู่600 บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นพุทธกวักหลวงพ่อเตนะคะพี่จ๋าพ่อเตคงทองค่ะพี่นี่ค่ะมาในกล่องแบบนี้ค่ะพี่จ๋าพุทธกวักหลวงพ่อเตค่ะ พ่อเตคงทองนะคะพี่จ๋ามาในกล่องค่ะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่9ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพุทธกวักพ่อเตนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข10นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปี้ค่ะพี่ หลวงพ่อปี้วัดด่านลานหอยนะคะพี่จ๋าปี2506ค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีปี 2506 นะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะหมายเลข10นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อปี้วัดด่านลานหอย600บาทค่ะ11เป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะพี่จ๋าเหรียญห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่หลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะพี่หมายเลข11 800บาทค่ะ12เป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดหลังยันนะคะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าสวยค่ะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันค่ะ ถูกใจสนใจพี่ FC ท่านใดสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ 0849158065 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อเมฆพัดหลังยันค่ะหมายเลข12แบ่งปันอยู่600บาทค่ะ13เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะพี่เนื้อมานี่เลยค่ะ พระสมเด็จนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าสมเด็จหมายเลข13ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ14เป็นสมเด็จเก่ามุมบนมีมาบิ่นบิ่นนิดนึงนะคะพี่จ๋า นี่เลยค่ะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่14ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าหมายเลข14แบ่งปัน600บาทค่ะ15นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ หมายเลข15นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่แบ่งปัน600บาทหมายเลข15ค่ะอ่ะ16เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่องค์นี้หมายเลข16ค่ะ สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าต้องการรูปถ่าย add ไลน์ได้เลยค่ะ add ไลน์ไม่เป็นนะคะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้าน add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ หมายเลข16ค่ะพี่จ๋า พระสมเด็จค่ะ แบ่งปันนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ค่ะหมายเลข16ค่ะพี่จ๋า16 600บาทค่ะ17เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังเขาเรียกอะไรพี่จานหรือยันมาประมาณนี้นะพี่นะแม่บ้านก็เรียกไม่ถูกค่ะพี่ ปิดตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าหมายเลข17นะคะพี่ปิดตาพ่อทองแบ่งปัน600บาทค่ะ18เป็นพระผงซุ้มระฆังหลวงปู่บุญค่ะพี่ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋า เป็นพระผงซุ้มระฆังค่ะ หลวงปู่บุญนะคะพี่จ๋าหมายเลข18ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า18 600 บาทค่ะ19นะคะพี่19เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะหลวงพ่อเดิม2470ห่วงเชื่อมค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเดิมนะคะพี่หมายเลข19ค่ะ เก่าสวย2470นะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะแบ่งปัน800 บาทค่ะหมายเลขที่20นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่จ๋าพ่อกวย หลังหนุมานปี21ค่ะพี่ มีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่หลวงพ่อกวยหลังหนุมานค่ะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่800 บาทค่ะหมายเลขที่21เป็นพระกิ่งพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่จ๋ากิ่งพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ มีชื่อพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่นี่ค่ะมีรอยจานมีชื่อพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะพี่ ใต้ฐานเขียนว่าอาจาโรรอยจานมีชัดสวยค่ะ หมายเลขที่21นะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นพระกิ่งค่ะแบ่งปันอยู่ 1,200 บาทค่ะ22เป็นหลวงพ่อปานหลังยันค่ะพี่พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋า พ่อปานด้านบนมีร่องรอยการอุดค่ะ ด้านหลังมีอักขระลายยันนะคะพี่ นี่ค่ะอักขระลายยันต์ด้านหลังชัดสวยค่ะ หลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ใต้ฐานมีร่องด้านบนมีร่องรอยการอุดผงเก่าๆค่ะ หมายเลข22ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อปานแบ่งปัน600บาทค่ะ23เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกค่ะ เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกหมายเลข23ค่ะแบ่งปันพี่ FC อยู่700บาทค่ะ24เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี07รุ่นแรกนะคะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นอาจารูนะคะพี่ เป็นเหรียญปี2507ค่ะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ เหรียญปี2507ค่ะหมายเลข24นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่800บาทค่ะ25เป็นเหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมากค่ะพี่2498นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อหอมวัดชากหมากค่ะ เหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะคะพี่2498ค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่800บาทหลวงพ่อหอมหมายเลข25ค่ะ26เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเลี่ยมเก่าค่ะพี่ เลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋า ต้องการรูปถ่ายแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋า700 บาทหมายเลข26ค่ะ27เป็นพระนางพญานะคะพี่จ๋านางพญาเนื้อเก่าสวยเลยค่ะพี่ ถูกใจสนใจพี่ FC ท่านใดนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ พระนางพญาหมายเลข27ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่27แบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่จ๋า600 บาทค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะเอ้ยไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะคะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเกษมปี18นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋า2518ค่ะพี่ พ่อเกษมลำปางค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข28 700 บาทค่ะ29นะคะพี่เหรียญหลวงปู่ศรีค่ะพี่จ๋าเหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรีค่ะ ตอกโค้ดชัดสวยนะคะพี่รุ่นหนึ่งค่ะ หลวงปู่ศรีมหาลาภนะคะพี่2518หลังตอกโค้ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปู่ศรีมหาลาภปี18ค่ะหมายเลข29แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ30เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะคะพี่ หมายเลข30นะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ หมายเลข 30 800 บาทค่ะ 31 เป็นพระกิ่งไพรีพินาศวัดบวรค่ะพี่ เนื้อเก่ามากค่ะพี่จ๋าเก่าสวยอุดกิ่งกิ่งดังนะคะพี่จ๋า กิ่งไพรีพินาศวัดบวรค่ะ กิ่งไพรีพินาศนะคะพี่จ๋าวัดบวรค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยหมายเลข 31 แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า900 บาทค่ะ หมายเลข 32 เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะพี่จ๋า พ่อกลั่น 2469 ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาเก่าสวยค่ะ หลังเส้นสายฝนนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า พ่อกลั่นหมายเลข 32 ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ 800 บาทค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 893 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า